สวัสดีค่ะ คลิปสั้นๆค่ะมา ขุดต้นฟันสิงโต แต่ในคลิปนี้จะพิเศษตรงที่ว่าเราจะไม่ขุดไปกินนะคะ แต่ว่าเราจะขุดทิ้งค่ะ เพราะว่าต้นฟันสิงโตเนี่ย เป็น วัชพืชอันร้ายกาจสำหรับคนสวีเดนนะคะ โดยเฉพาะถ้ามันขึ้นบนสนามหญ้าเนี่ย นี่นะคะรากก็จะขาดมาทุกรากเลยนะคะ จริงๆฟันสิงโตเนี่ย มันกินได้นะคะ กินได้ทุกส่วน ใบก็ไปทำชาก็ได้ เอาไปกินเป็นสลัดก็ได้นะคะ ดอก เอาไปทำน้ำหวาน ไปทำไวน์ ไปทำ อาหาร ได้สารพัดค่ะ แล้วแต่คนจะ มีไอเดียสร้างสรรค์ดัดแปลงนะคะ แล้วก็รากของ ต้นฟันสิงโตนะคะ ในอดีตเนี่ยเคยใช้ทำกาแฟด้วยค่ะ เพราะว่าในสมัยนั้นน่ะ มันเป็นอาจจะเป็นยุคที่ขาดแคลนกาแฟนะคะ เป็นช่วงสงครามโลกหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็มีการใช้ <coughs> ใช้รากฟันสิงโตเนี่ยไปทำกาแฟนะคะ กินแทนกาแฟจริงๆอะนะคะ อันนี้ก็คือดอกที่บานเสร็จแล้วนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ ลอยไปหล่นที่ไหนเขาก็ไปขึ้นที่นั่นค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเหมือน เหมือนเป็นง่ามอะเนาะ เป็นง่ามเนี่ย เราก็จะทิ่มลงไปแล้วก็ ให้รากของเขาเนี่ยอยู่ตรงกลางพอดีแล้วก็งัดขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ส่วนมากรากก็จะขาดมานะคะ ข้างในนี้ยังมีรากอีกเยอะแยะเลยนะคะ ซึ่ง รากที่อยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะเกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมานะคะ กำจัดยากมากค่ะ ต้นฟันสิงโต แต่เขามีความสวยงามนะคะ ทำให้รู้สึก ทำให้นึกถึง ทุ่งบัวตองนะคะ แถวบ้านเรา เราก็จะไล่หาขุดกอใหญ่นะคะ วันนี้ เป้าหมายวันนี้เน้นกอใหญ่ นี่ค่ะ ราก ก็จะหัก เอ่อ ขาดมาทุกรากเลยนะคะ ก็จะเป็นรูโบลงไปเลย หนึ่ง สอง สาม เวลาที่งัดอ่ะเราก็จะได้ยินเสียงแบบว่าดังตึกตอนตอนลากเขาขาดอ่ะ นี่โอ้ย ใหญ่มาก นี่ค่ะรูโบเลย เฮ้ไส้เดือน นี่มีไส้เดือนด้วย เอาไส้เดือนลงหลุมไป โว้ยอย่างใหญ่ ขาดมาเลย ขาดมาเลยขาดมาเลย โอเค โอ้ โอ้ยยังเยอะค่ะยังเยอะ เก็บยังไงขุดยังไงมันก็ไม่สูญพันธุ์ค่ะเพื่อนๆ เยอะมาก ทีนี้เราก็จะ เอาไปทิ้งในหลุมปุ๋ยหมักนะคะ พอดีว่ามีมุม หลุมปุ๋ยหมักมุมใหม่ค่ะ มุมใหม่จะมานำเสนอ นี่ค่ะหลุมใหม่ โอ้ย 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 นี่ค่ะรากของเขา ขนาดยาวขนาดนี้นี่ยังขาดเลยนะ ยังขึ้นมาไม่หมดนะ เนี่ย นี่แหละที่เขาเอาไปทำกาแฟนะคะ กาแฟปลอม โอ้โห อันนี้ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้ย ดอกตูมเต็มเลย นี่ สวยมากแต่ก็ต้องกำจัดมัน โอ้ยไส้เดือน บื้ย ขอโทษนะคุณไส้เดือน ไม่ได้ตั้งใจ รู้สึกว่าเขาจะชอบขึ้นเนี่ยใกล้ๆบ้านเนี่ย ใกล้ๆผนังบ้านเลยแล้วต้นใหญ่ด้วยตรงเนี้ย ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มากโอ้โหอันนี้ขึ้นมา จะได้เห็นรากก็คราวนี้ละค่ะนี่ รากเอ่อ โหอย่างยาวเลยอะ นี่ สมบูรณ์มากต้นนี้กอนี้ สวัสดี Jag håller på utrota maskros. ต้นเล็กขุดยากกว่าต้นใหญ่นะคะ มันงัดไม่ค่อยโดนอ่ะ อุ้ยโดนเลยอะ ลื่นๆ โอ้ยเล็กเกิน งัดไม่โดน งัดไม่โดนค่ะ เล็กเกิน นี่เลย อ่า พอแล้วค่ะวันนี้หอมปากหอมคอ นะคะ คลิป ขุดฟันสิงโต <laughs> ไปทำปุ๋ยหมัก คิดว่าอาจจะต้องเอากอนู้น อีกกอหนึ่งดอกสวยสวยเป็นช่อเลยแต่ต้องเอาเพราะว่ามันใหญ่มากเลย มันใหญ่มากเลย ช่อเนี้ย ช่อเนี้ย ช่อนี้นี่ใหญ่มาก ไม่ธรรมดา นี่ค่ะ รับดอกไม้สักช่อไหมคะ ดอกฟันสิงโต ยังสวยเลยค่ะ นี่